สายฝนเทกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสีเก่าๆของวัดร้าง เสียงลมหวีดหวิวครวญครางผ่านกิ่งไม้แห้ง ใบไม้ร่วงหล่นลงบนพื้นดินที่เปียกโชก บรรยากาศช่างอึดอัดน่ากลัวและน่าขนลุก พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในเรื่อง
อาถรรพ์รูปปั้นยิ้ม
สายฝนเทกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสีเก่าๆของวัดร้าง เสียงลมหวีดหวิวครวญครางผ่านกิ่งไม้แห้ง ใบไม้ร่วงหล่นลงบนพื้นดินที่เปียกโชก บรรยากาศช่างอึดอัดน่ากลัวและน่าขนลุก ท่ามกลางความมืดมิด รูปปั้นใหญ่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูโบสถ์เก่า รอยยิ้มอันประหลาดปรากฏบนใบหน้าของรูปปั้น แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา สะท้อนให้เห็นหยดน้ำฝนที่เกาะอยู่บนใบหน้าของรูปปั้น ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้นจากภายในโบสถ์ ชายหนุ่มนามว่าแทนสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เหงื่อไหลอาบใบหน้า เขาพยายามลุกขึ้นนั่ง มองออกไปนอกหน้าต่างกระท่อมของเขาที่ตั้งอยู่เพียงลำพังท่ามกลางป่ารกทึบ เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงไม่หยุด แทนลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองดูวัดร้างที่อยู่ไกลออกไป ความฝันนี้ช่างประหลาด เขาไม่เคยฝันอะไรแบบนี้มาก่อน เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงฝันถึงรูปปั้นยิ้ม เขาเคยไปที่วัดร้างนั้นหลายครั้ง เขาจำได้ที่วัดร้างไม่มีรูปปั้นอยู่ที่วัดร้างนั้นมาก่อน เช้าวันต่อมา แทนตัดสินใจไปที่วัดร้าง เขาอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงฝันถึงรูปปั้นในวัดร้างนี้ เขาพยายามเดินผ่านป่ารกทึบด้วยความยากลำบาก เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังโบสถ์เก่าในวัดร้างกลางป่าแห่งนั้น เมื่อเขาไปถึงหน้าประตูโบสถ์ แทนเห็นรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มอันประหลาดบนใบหน้าของรูปปั้น ช่างเหมือนกับรอยยิ้มของรูปปั้นในฝันของเขาไม่ผิดเพี้ยน แทนรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว รู้สึกเหมือนถูกดวงตาของรูปปั้นจับจ้องอยู่ แทนรู้สึกหมดแรงขาอ่อนทรุดลงนั่งกับพื้น แทนพยายามจะคลานหนีออกไปจากตรงนั้น แต่ไม่สามารถขยับตัวได้เลย เขารู้สึกเหมือนถูกสาป ทันใดนั้น ประตูโบสถ์ที่ทำด้วยไม้เก่าจะพังแหละมิพังแหละก็เปิดออก เสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้น แทนเห็นเงาดำทะมึนปรากฏขึ้นจากภายในโบสถ์ เงาดำนั้นลอยพุ่งตรงเข้ามาหาเขา เขารู้สึกเหมือนถูกบีบที่หัวใจ จนหายใจไม่ออก แทนกรีดร้องจนสุดเสียง สติของเขาดับวูบไป แทนตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล เขาจำอะไรไม่ค่อยได้ นอกจากรอยยิ้มประหลาดบนใบหน้าของรูปปั้น เขาเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แสนสาหัสตามร่างกาย หมอบอกแทนว่ามีชาวบ้าน พามาส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอนี้ ชาวบ้านพบเขานอนหมดสติอยู่ที่ริมทางเข้าหมู่บ้าน แทนพยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เขาไม่สามารถลืมรอยยิ้มอันประหลาดของรูปปั้นนั้นได้ เขาโดนรอยยิ้มนั้นตามหลอกหลอนอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา หลายเดือนต่อมา แทนตัดสินใจกลับไปที่วัดร้างอีกครั้ง เขาต้องการเผชิญหน้าและแก้ไขความกลัวของเขา เขาเดินผ่านป่ารกทึบ มุ่งหน้าไปยังโบสถ์เก่า เมื่อเขาไปถึงหน้าประตูโบสถ์ แทนเห็นรูปปั้นใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มอันประหลาดบนใบหน้าของรูปปั้นยังคงเหมือนเดิม แทนสูดหายใจลึกๆ เดินเข้าไปหารูปปั้นอย่างช้าๆ เขาจ้องมองดูใบหน้าของรูปปั้นอย่างท้าทาย เขารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้นอีกครั้ง แทนเห็นเงาดำทะมึนปรากฏขึ้นจากภายในโบสถ์ เงาดำนั้นค่อยๆลอย ค่อยๆเข้ามาหา แทนยืนนิ่งไม่ไหวติงไม่ขยับตัว เขาจ้องมองเงาดำนั้นตาไม่กระพริบ รู้สึกได้ถึงความกลัวที่กัดกินหัวใจเขา เงาดำนั้นลอยมาหยุดอยู่ตรงหน้า แทนมองใบหน้าของเงาดำ เขาแทบไม่เชื่อสายตาของตนเอง ใบหน้าของเงาดำ มันเป็นใบหน้าของเขาเอง แทนเย็นวาบขนลุกขึ้นมาทั้งตัว เขากรีดร้องสุดเสียง ดังไปทั่วบริเวณวัดร้าง สติของเขาดับวูบไป แทนมารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในป่ารกทึบ เขาลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆตัว เขามึนงงจำอะไรไม่ได้ รู้สึกเพียงความว่างเปล่า แทนพยายามทบทวนความจำและเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขา แทนพยายามหาทางเดินออกจากป่า เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าสู่เมือง แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหน เขาเดินวนหลงทางอยู่ในป่า แทนเหมือนเป็นคนไร้สติ ไร้จุดหมายปลายทาง เขาพยายามหาทางที่จะไปให้ไกลจากป่าและวัดร้างแห่งนี้ให้ได้ เขาเริ่มเดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้เลยว่าปลายทางที่เดินไปจะไปที่ไหน จนกระทั่งมาพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินสวนมาตรงทางเดินเบื้องหน้าของแทน แทนก้มลงกราบพระธุดงค์รูปนั้น
โยม มีอะไรให้อาตมาช่วยไหม
พระธุดงค์ถามขึ้นมาเหมือนจะรู้วัตถุประสงค์ของแทน แทนเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาและรูปปั้นยิ้ม ที่อยู่หน้าโบสถ์วัดร้างในป่าแห่งนั้น ให้พระธุดงค์ฟัง
มันเกิดอะไรขึ้นกับผมหรือครับหลวงพ่อ
แทนถามพระธุดงค์ด้วยความหวาดกลัวและมึนงงสงสัย
โยมคงจะโดนอาถรรพ์คำสาปจากวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในรูปปั้นนั้นเข้าแล้วละมัง
พระธุดงค์ตอบคำถามของแทนด้วยอาการสำรวมและสงบนิ่ง
อาถรรพ์คำสาปจากวิญญาณร้ายหรือครับ
แทนถามออกมาอย่างตกใจหวาดกลัวและไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
ใช่ มันเป็นอาถรรพ์คำสาปของวิญญาณร้ายที่มาสิงอยู่ในรูปปั้นนั้น แล้วมันคงจะเป็นเวรกรรมที่โยมเคยกระทำต่อกับวิญญาณร้ายตนนั้นมาก่อน
แล้วผมจะแก้ไขและหลุดพ้นจากอาถรรพ์คำสาปนี้ไปได้อย่างไรครับ
แทนถามอย่างเคร่งเครียดและกลัวว่าอาถรรพ์คำสาปจากรูปปั้นในวัดร้างนั้นจะไม่มีทางแก้ไขให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตเขาได้
อาถรรพ์คำสาปจากรูปปั้นในวัดร้างนั้น คงจะแก้ไขยาก หรืออาจจะไม่มีทางแก้ไขได้เลย มันขึ้นอยู่กับเวรกรรม และบุญบารมีของโยมเอง
จะไม่มีทางที่จะแก้อาถรรพ์คำสาปนั้นได้เลยจริงๆหรือครับ
แทนถามพระธุดงค์ด้วยความกังวลเป็นอย่างมาก
โยมคงจะต้องลองถือศีลปฏิบัติธรรมดู และแผ่กุศลผลบุญไปให้วิญญาณที่สิงอยู่ในรูปปั้นในวัดร้างแห่งนั้น จิตใจของโยมเองก็จะได้สงบนิ่ง และอาจจะทำให้ลืม หรือยอมรับอยู่กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับโยมก็ได้
พระธุดงค์ชี้แนะแนวทางให้แทน แทนเริ่มรู้สึกมีความหวัง เขารู้ว่าเขาคงจะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับอาถรรพ์คำสาปนี้ เขาเริ่มออกติดตามพระธุดงค์ไปทุกที่ พร้อมทั้งถือศีลและปฏิบัติธรรมไปด้วย เขาพยายามทำใจยอมรับกับอาถรรพ์คำสาป เขาพยายามลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่เขาไม่สามารถลืมรอยยิ้มอันประหลาดของรูปปั้นได้เลย แทนคงต้องใช้เวลาในการลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยการถือศีลและปฏิบัติธรรม อุทิศกุศลผลบุญไปให้วิญญาณที่สิงอยู่ในรูปปั้นในวัดร้างแห่งนั้นต่อไป ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่องที่ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่ง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า